อ่าสวัสดีครับทุกท่าน
สวัสดีครับเฮ้ยลุงมาแล้ว
<laughs> อ่าคุณอ้นวันนี้ขายรถอะไร
นี่เป็น Nissan X-Trail นะฮะ
พูดดังๆดิไม่ได้ยิน
Nissan X-Trail ครับ
เออราคาเอ้ยตัวไหนปีอะไร
อ๋อปีสองพันเจ็ดนะครับ ราคา
บอกราคาไปเลย
เราเปิดตัวตอนนั้นสองแสนห้าครับ
แล้วตอนนี้เป็นไงสองแสนแปด
<laughs> อันนี้ลดลดไปเลยเหลือหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะ
ยาวๆไปครับคุณอ้น
ครับ
อ่ะเดี๋ยวพาเพื่อนๆชม รอบคันก่อนปะอ่ะนำ
นะ
นี่
อันนี้ที่เราเห็น อันนี้เป็นสีเดิมๆนะฮะแต่
ว่าไง พูดดังหน่อยพูดดังหน่อย
แต่รอบๆคือแบบ อ่าเรื่องของไฟเงี้ยมันก็จะเหลืองก็คือ
ขัดได้ชิวๆ
อ่าขัดได้
อันนี้สีเดิมนะ
อันนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ใช่สีเดิม
สีเดิมเนียนรอบคันคุณอ้นคอดิ
อ่าสีเดิม
อ้าวตรงนี้มันเป็นเหมือนไฟเบอร์นะ
อืม
เออมันไม่ใช่เหล็กนะ
สองสองฝั่ง
ไม่ใช่แม่งไฟเบอร์ฝั่งเดียว เฮ้ยคันนี้บอกบอกบอกรายละเอียดก่อนคันนี้เป็นตัวคันนี้มันดียังไงครับคุณนนท์
อ๋อมันดีตรงที่ ตัวขับสี่ครับผมตัวท็อป
มันขับสี่มันล็อกได้ด้วยล็อกเฟืองท้ายได้ด้วย
อืม เออ
ยางนี่โคตรหนาทุกท่านดู
ยางรุ่นหนา
อ่าดูเป็นเป็นแม็กขอบอะไรคุณนนท์อ่านดิผมมองไม่เห็นวะ
เอาไป
ขอบสิบหกนะครับผมห้ารู
อืมครับ
ขับสี่ล้อยกสูง
สี่ล้อยกสูงเจอหลุมแล้วหลบ
เออหาย อ่ะ นี่เราก็ไปใส่เคปลงเคปล่ากันนะครับผม
เออ เลื้อนเลย
<laughs> เฮ้ยมันขายรถจริงวะเนี่ย เฮ้ยข้างบนเขามี
แต่ถ้าไม่ชอบก็ไปลอกออกได้ถ้าถ้าเป็นอ้นก็ลอกออก
เออไม่ข้างบนเขามีตัวแบบ เอาเอาลมมากดรถให้อยู่กันนะข้างบนก็ติดสติกเกอร์เคปล่ามีแต่ฝุ่นนะครับผม
อ๋อ
พนักงานไม่เช็ดไม่ไม่ยอมเช็ดรถนะครับอ่าไม่เป็นไร
เออ
ตามนั้น อ่ะไปต่อครับผม เป็นไงคุณอ้นคันนี้ ชอบไหมนะ
โอ้ชอบเลย <laughs> ผมผมอยากจะเก็บไว้เองเลย
เออ ทำไมถึงขายวะ
ฮะ
ทำไมถึงขายครับ
ช่วงนี้มันโรคโควิด
เกี่ยวอะไรกับรถวะ
ตกงานกันเต็มเลยช่วงนี้
อ่ะ
ใช่
ถ่ายรอบคันสวยๆครับ
ครับ
คันนี้ทรงมัน ทรงมันคล้ายๆพวก ซี อาร์ วี นะ
ใช่ใช่
เออแต่คันนี้ขับสี่แบบมีดิฟล็อก
อืมลงแบบ
ครับผม
ครอบครัวก็ครอบครัวจะลุยก็ลุยได้
ครอบครัวครอบครัวใช่ใช่ดูต่อ เอ้ยมันต้องการอะไร <laughs> เอาไปอ้นมาถ่ายต่อ ภายในสวยมากคันนี้เป็นสีอะไรคุณอ้นเดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆดูไม่ชัดเจน
อันนี้สีน้ำเงินนะครับ
น้ำเงินเข้มอ่ะกลางคืนมันอาจจะดูดำ
น้ำเงินเข้ม เงินเข้มออกมุกมุกหน่อยนึง
กลางคืนมันอาจจะดูดำด้วยเออแต่แต่ว่ากลางวันน้ำเงินเข้ม
กลางคืนดูดำ
อ่าอันอ่ะ
แต่ถ้าใครบอกขาวนี่ต้องไปเช็คสายตา
หลอนเลย ภาษี
โอ้ปีนี้เลย
ภาษีหกสามภาษีขาดไปแล้ว
เออขาดไปแล้วใช่
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวพี่อาจจะต่อ คิดว่านะเดี๋ยวเจ้าของเขาต่อ ก็เสาเสาอากาศเป็นแบบใหม่แล้วคันนี้ ครับผมข้างหลังเขาแบบว่าอะไรว่าหลักพลศาสตร์อะไรนะ
อ๋อ aerodynamic
เออแล้วมันเป็น อ่ะคุณนนท์
ขับจริงๆร้อยยี่
เออเฮ้ยนี่คือหัวหัวจุกลมเหลืองเลยวะ
เออ
นะ
เอออันนี้เป็นสีของเขาอยู่แล้ว
เฮ้ยมีสปอตไลท์ด้วยครับทุกท่าน
แต่ไหม
แจมแจม
ที่ปัดน้ำฝนใช้ได้หมดนะ
ใช้ได้หมดไฟเฟยใช้ได้หมดความร้อนไม่มีอ่ะคุณนนท์ ไปเปิดเครื่องโชว์โชว์หน่อยนะครับ แน่นนะ
แน่นมาก ไปลุงก็ยิ้มอย่างเดียว
โอ้โห อย่างเนียนครับคุณนนท์เฮ้ยใส่ดีไหมไม่ใช่แม่งหล่นตีหัว
เนียนกริบ ดีดี
อ่าดูภายในครับผมไม่ใช่ภายในดูฝาเครื่อง
เรียบเรียบ
เนียนเนียนเดิมเดิม
เก่าแค่ส่วนที่มันควรต้องเก่าฮะ
ใช่ครับผม
งงอีก
เฮ้ยเนียนนะถือว่าเนียน
เออเนียน
อ๋อคันนี้มี เอ บี เอส ครับผม เฮ้ยวันนี้วุ่นวายนะมันหลายคนจังวะ อ่ะ
หลายคน
นี่ครับผมท่อแอร์นี่ยังเป็นน้ำแข็งเกาะกันอยู่นะครับแอร์เจี๊ยบจริงนะครับผม
อืม แอร์เย็นนะ
นี่ผมระดับน้ำมันคงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพูดเพื่ออะไรวะ อ่ะเป็นเครื่อง
อยู่ในเกณฑ์ที่กำหนด
สองจุดห้า เป็นเครื่องเบนซินนะครับทุกท่าน
เอออ่าแต่เป็นเครื่องเบนซินนะ
ช่วงนี้ เฮ้ยช่วงนี้เบนซินราคาถูกแล้ว
อืม
นะช่วงนี้นะนี่ครับเนียนๆเดิมๆ
แต่หลายหลายคนพอเห็นรถแนวนี้ คิดว่ามันจะกินไอ้นี่ไงน้ำมัน
อืมมันก็กินน้ำมันทุกคันนะครับผม
เพราะมันเป็น เพราะมันเป็นเบนซินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่าดูรู้เรื่องแล้วคุณอ้นปิดฝาหน้าได้เลยครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับทุกท่าน อ่ามาต่อคุณอ้น
แล้วเขาไล่เบา
เออเน้นเบาอะเน้นน้ำหนักเบา สภาพภายรวมตัวรถภายนอกสวยงามภายในเราถ่ายไปแล้วใช่ปะ
อ่าใช่
ก็เดี๋ยวก่อนนะ มีเอ้ยลืมไปคุณอ้นสตาร์ทเครื่องให้ฟังดิสตาร์ทติดปะเนี่ย
อ่าได้ได้ได้
คือรถคันนี้บอกก่อนนะเพื่อนๆแป๊บนึงคุณอ้นเราจอดไว้นานถ้าเกิดไม่ติดนั่นก็คือแบตมันหมดเฉยๆ
อ่าใช่ครับ
แต่คิดว่าน่าจะติดอ่ะคุณอ้นลองสตาร์ท
คิดว่าน่าจะนะ
ไม่ต้องเบิ้ลเครื่องนะครับสตาร์ทโชว์เลยนิ่งๆ นั่นไงครับแบตมันหมด อ่าไม่เป็นไรครับทุกท่านแบตหมดแต่ว่ารับประกันว่าสตาร์ทติด
อ่าสตาร์ทติด
เฮ้ยไปไปเรียกมันมาชาร์จแบตสิอ้น ตอนเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับทุกท่าน อ่ะมาครับทุกท่านต่ออ้นคุณอ้นเปิดข้างหลังเลย ดู ดูงานดูอะไรให้มันครบๆไป
อ่า
เดี๋ยวเมื่อไรเพื่อนๆรถเรื่องรถสตาร์ทเนี่ยสตาร์ทติดชัวร์ไม่มีปัญหาเพราะว่าเดี๋ยว part สองอ่ะเราถ่ายในรถเราสตาร์ทเปิดแอร์ เดี๋ยวให้ดูกันทุกคันอยู่แล้ว
ใช่ใช่ อ่า
ใช่
จริงๆรถรถทุกคันสตาร์ทติดหมดนะแต่ว่าติดปัญหาเรื่องแค่แบตเตอรี่เพราะว่า
จอดนานไงคันนี้คันนี้จอดนานไม่ไม่ได้ขายนานแล้วคันเนี้ย
ใช่จอดนาน อืมจอดนาน
เพราะฉะนั้นนะครับ อืมเพราะฉะนั้นครับอ่านี่ให้ดูภายในข้างหลัง ใส่ของได้ ได้เต็มที่อ่ะขนขนขนได้หมดอ่ะ
เอาไป เอาไปเต็มเหนียว
คุณอยากจะขนอะไรคุณก็ขนไปคุณอ้นลองขึ้นไปนั่งดิเป็นไง
บายมากเลย
สบายกว่านั่งนั่งข้างในอีกนะ ไม่งั้นทำเบาะมาไหมวะ ถ้าพูดขนาดนี้อะไรฮะ เนี่ยข้างหลังเป็นมีช็อคอัพ สวยงามนะคุณอ้นภายในข้างหลังเนียนๆเดี๋ยวถ่ายช่วงล่างให้ดู
อืม เขามาดูกระบะใช่ไหม
เออ สวยงามนะผม สวยงามกูจะพูดสวยงามย้ำหลายรอบแล้ว
สวยสวย
วันนี้ค่อนข้างวุ่นวายนะคนเยอะ
อ่าวันนี้โอ้ลูกค้าผมเยอะมากเลย
เฮ้ยขนาดนั้นเลยวะ ลูกค้าคุณเยอะฮะเงินเข้าคุณกี่บาทวะผมถามจริง <laughs> บาทสองบาทนะ
ไม่ไม่ได้อะไรเลยอะผม
ไม่ใช่ <laughs> ไม่รู้ขายทำมาแล้วอ่ะ
พูดตามแบบ พ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดอะ
เออ
แต่หาไม่ได้อะไรเลย
อ่าเดี๋ยวคุณคุณอ้นเอาคุณเออเปิดประตูหน่อยเดี๋ยวผมจะขึ้นไปถ่ายหลังคาไม่เปิดประตูนี้ดิ อ่าเดี๋ยวผมต้องรถพวกนี้มันสูงก็ต้องเหยียบเหยียบขึ้นนะผม นี่ครับหลังคา
มีรอยตรงรอยแตกเลยไหม
อ้นบอกให้มาพ่วงแบตดิ
อ่า
นั่นแม่งไปลองรถใหม่อีก ไม่เป็นไรครับทุกท่านเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยว ทุกท่านรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถคันนี้ให้ฟังว่าสตาร์ทง่ายจริง
อืม
ไม่มีโกหกเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับวันนี้วุ่นนิดนึง อ่ะคุณอ้นสารภาพกับท่านผู้ชมไปครับ
ฮะ
สารภาพเลย
ผมเหยียบผิด <laughs> เออ
ไม่รถมันมันสตาร์ทได้แบตมีแต่ประเด็นคือตอนสตาร์ทมันต้องเหยียบเบรกก็เราไม่รู้ไงถ้าปกติ push start มันต้องเหยียบแต่อันนี้มันเป็นกุญแจแต่มันมันต้องเหยียบอ่ะคุณสตาร์ทดิ
เอาเลยไหม
อ่ะสตาร์ทเลย
ไอ้ยเหยียบผิดเลย
เหยียบเบรกแล้วสตาร์ท นี่ เฮ้ยคุณบึ้มเลยวะเดี๋ยวออกไป <laughs> เป็นไงสตาร์ทติดง่ายๆสตาร์ทปุ๊บแอร์เย็นขอเอาหน้าส่องแอร์แป๊บนึง อ่ะ ถือว่ารู้เรื่องแล้วคุณอ้นดับได้เลย
แจ่มไหมแล้วก็
ว่าไง
อ่ารีวิวภายในก็
เรามี part สองเรารีวิวเดี๋ยวเรา
อ่ามีภาคสอง
คือไม่ต้องห่วงเพราะว่า เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงครับทุกท่าน เดี๋ยวขับรถออกลองระบบขับสี่ครับอ่ะรอบนึงครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองระบบขับสี่ครับไม่ได้ลองแล้ว <laughs> ขับขับอยู่แค่แถวนี้ครับแต่ต้องขับสี่นะ อ่าคุณอ้น เปิดแอร์โดยโถแม่งไม่กด เอ ซี นั่งร้อนอ่าเปิดแอร์แล้วครับผม เฮ้ยจัดไปล็อกเลยล็อกเกียร์เลย
ฮะ
diff lock เลย นี่ล็อกแม่งให้หมด อ่าคุณอ้นขับขับออกไปวนขวา
คือผมกลัว
กลัวอะไรคุณกลัวอะไรวะ เฮ้ยคุณกลัวพม่าตบเหรอ่ะ
หายนะ
เอาไปเลย เฮ้ยนิ่งเลย
นิ่งนิ่งมาก
แน่นเลย ขับสี่นะ ดูนะครับเดี๋ยวชนเสา ระวังระวัง
เอ้ยมีตรงไหนให้ให้ปีนมั้งอะ
โอ้ย
ไม่มีนะ
ปีนแม่งเข้ากับรถด้วยกันเนี่ย
นู่นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับรถตรงนี้
เป็นไงความรู้สึกเป็นไงคุณอ้น
นิ่มนิ่มนิ่ม
เฮ้ยมันเป็นรถที่ขับแบบ
นิ่มนะ
โคตรโคตรแน่นอ่ะเออจริง
ใช่ แสนกว่าบาทนะเนี่ย
ไม่ถึงสองแสนครับ
เออรถไม่ถึงสองแสน
อ่าถอยระวังน้อง
ไอ้เติบ
เอาพอแล้วพอแล้วอย่าถอยเยอะ นี่ขับสี่เนี่ยเข้าเกียร์มีกระตุกปะ
ไม่มี
นิ่งๆครับรถเกียร์ออโต้เนี่ยรถเกียร์ออโต้ที่ดีต้องเข้าเกียร์ไม่กระตุก
ไม่มีไม่มี
เอ้ยดูข้างหลังเบนซ์เอาเบรกแล้วน้องเดี๋ยวบึ้ม เนี่ยแต่ถ้าคุณซื้ออย่างรถพวกนี้โหนี่แบบก็ยังแพงอยู่เป็นดีเซล
อ่าอันนี้ดีเซล
ใช่ อันนี้เป็นเบนซินประหยัดประหยัด
อ่าประหยัด
เติมน้ำมันแบบเดี๋ยวนี้เก้าหนึ่งโคตรถูกอ่ะ
เออแต่
นิ่งนะ
คำว่า
เดี๋ยวคุณจอดนี่เลยไม่ต้องไปจอดนู่น
จอดเนี่ยเออเดี๋ยวเอาท้ายเข้าเลยนะ
เออ ไม่ไม่จอดชิดแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวให้ขับเข้าไป
อ่า
จอดแค่นี้พอ
แต่คำว่า
อ่าจอดเอ้ยเป็นไง
แต่แต่สำหรับคนไทยคำคำว่าประหยัดกับ เครื่องเบนซินเนี่ยแม่งดูขัดขัดกันเลย
เออเฮ้ยเป็นไงคุณขับแล้วรู้สึกไง
นิ่มนิ่มครับนิ่ม
เอ้ยนิ่มนะ
เออยังเป็นรถที่แบบดีอยู่นะ
ดีแหละเอาแล้วมึงหันแอร์ไปทางพี่ไหมวะพี่ร้อนเนี่ยเออมึงหันเอออะไรวะ
เออ เอาเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวนั่งตากแอร์แป๊บนึง
เออ
เอาเป็นว่าทุกท่านคันนี้คุณอ้นแจ้งราคาอีกรอบนึงชัดๆเลยตอนแรกคุณตั้งไว้เท่าไหร่
สองแสนห้าครับผม
ปัจจุบัน
เอาปัจจุบันนะอ่าปัจจุบันเหลือ
เออ
แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
ไม่ถึงสองแสน
ไม่ถึงแล้ว
รีบติดต่อคุณอ้นมาติดต่อใคร
รีบรีบรีบติดต่อ